3 เทคนิคดูดีหน้ากล้อง อันดับแรกเลยนะ คุณต้องยิ้มให้น่ารักแล้วก็ยิ้มให้ดูดีแหละทุกคน รอยยิ้มมันเป็นอะไรที่ดึงดูดคนได้ดีที่สุดแล้วนะ ครูแซมเชื่อเลย ใครชอบคนยิ้มเหมือนกันบ้าง แน่นอนนะว่าคุณชอบ ครูแซมเชื่ออย่างแน่นอน คงไม่มีใครชอบคนทำหน้าบึ้งหรอกจริงปะแล้วข้อที่ 2 เวลาพูดเนี่ยสายตาที่มองที่รูกล้องนะ มันจะทำให้ตาของคุณเนี่ยสื่อสารกับผู้ฟังได้อย่างชัดเจนนะ เขาจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังคุยกับเขา และมันจะดึงดูดเขาได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะ แล้วคุณก็ดูดีด้วยนะ เพราะว่าคุณสายตามองกล้อง ไม่ใช่มองที่จอแบบนี้ มองแบบนี้มันจะเหมือนตาแบบไม่ได้มองที่ตาคนฟังใช่ไหมแต่ถ้ามองกล้องจะแบบนี้จะมองที่ตาคนฟัง โอเค ข้อ 3 นะ คุณต้องแต่งตัวให้เข้ากับเรื่องที่คุณกำลังพูด อย่างเช่นถ้าเกิดคุณพูดเรื่องของลักษณะเหตุการณ์ที่เป็นแบบเท่ๆก็อาจจะแต่งตัวสีเข้มหน่อย ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรเนี่ย มันอาจจะต้องเป็นชุดที่เป็นลักษณะของสีชมพู ก็ลองดูตามสถานการณ์เอานะ มันจะทำให้คุณดูดีแน่นอน นี่ krusamtv ขอฝาก 3 ข้อนี้ไว้ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของคุณและคนที่คุณรักฝึกพูดหน้ากล้องนะ เป็นอะไรที่จำเป็นต้องใช้มากในอนาคต เพราะเป็น skill ที่เด็ดดวงจริงๆนะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปประเภทนี้ในการให้ความรู้สำหรับการออกหน้ากล้อง หรือเป็นการที่ทักษะในการออกโลกออนไลน์ ก็สามารถกดติดตาม krusamtv ในช่องทางที่ krusamtv ลงคลิปไว้ได้เลยนะ วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายคุณนะ บาย